ร้องไห้ไม่เป็นไรครับ
ไม่ร้องเดี๋ยวก็ได้เล่นเดี๋ยวก็ได้
พี่ป้าขอโทษพี่ป้าไม่ได้ตั้งใจ ไซส์นี้คือไซส์โตเต็มวัยนะครับ อันนี้สามารถ ขยายพันธุ์ได้แล้วนะครับ แล้วก็เป็นไซส์ที่ควรรับประทานนะครับผม ตัวแค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวเราอนุบาลไป 3 เดือนนะครับ สวัสดีครับทุกคน Tiny Man and the Sea นะครับ YouTube Channel แนว Eco YouTuber สายกินนะครับผมวันนี้ เราจะพามาดูการเตรียม บ่อเลี้ยงหอยหวานนะครับผมที่ศูนย์ศาลเสด็จเตี่ยนะครับผมคือวันนี้เดี๋ยวเราจะมี น้องหอยนะครับหอยหวานชุดใหม่นะครับ มาส่งนะครับ โดยที่ศูนย์ศรีนาราชนีเนี่ยไปรับมาจากที่ศูนย์ประมงคลองวานนะครับผม จำนวน 3,000 ตัวนะครับผมก็เราต้องเตรียมบ้านให้เขาอยู่ในที่พื้นที่ศูนย์ศาลเสด็จเตี่ยก่อนนะครับเพื่ออนุบาล หอยหวานเนี่ยให้โตในระดับที่ โอกาสรอดเนี่ยเกิน 90% นะครับก็คือ เราจะอนุบาลประมาณ 3 เดือนนะครับผม 2-3 เดือนนะครับผมเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะนำไปปล่อยไว้ที่พื้นที่อนุรักษ์นะครับที่อยู่ในทะเลนะครับผม ก็เดี๋ยวมีขั้นตอนอะไรบ้างเดี๋ยวเราพาไปดูกันแล้วก็ไปทำด้วยกันเลยนะครับผมไปครับ คือเราต้องเตรียมน้ำนะครับน้ำไว้สำหรับเลี้ยงเนี่ยให้กับน้องหอยก่อนนะครับผม โดยเราใช้ไดโว่นะครับดูดสูบน้ำนะครับจากในบ่อนี้นะครับ เป็นน้ำซับแซนนะครับน้ำใต้ทราย ก็เราดูดน้ำนะครับไปเก็บไว้ที่บ่อพัก นะครับ คือ พักไว้ ไม่กี่วันนะครับก็ใช้ได้แล้วครับรอให้น้ำตกตะกอนแล้วก็ใส่ลงมาหน่อยนะครับ ส่วน บ่อเลี้ยงนะครับอันนี้คือตะแกรงนะครับ เราวางไว้ รูปทรงแบบนี้นะครับ ครับ เดี๋ยวในนี้นะครับเราก็ไปขุดทรายนะครับมาใส่ ไว้ในนี้นะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยเรา เตรียมตัวบ่อไว้แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวตัวกระบะเลี้ยงเนี่ยเราก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับทำความสะอาดไว้แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะต้องไปขุดทรายนะครับที่อยู่ตรงริมชายหาดนะครับเป็นทรายค่อนข้างหยาบนิดนึงนะครับผมเอามาใส่ในบ่อในกระบะเลี้ยงนะครับเพื่อให้น้องหอยเนี่ยเขาอยู่นะครับ โอเคครับไปลุยกันครับ ทรายตรงนี้จะค่อนข้างหยาบนะครับ เดี๋ยวหลังจากเราเลี้ยงน้องหอยเสร็จแล้วเราก็เอากลับมาคืนชายหาดเหมือนเดิมนะครับตรงนี้ เสร็จแล้วโอเค ก็1บ่อใช้2ถังนะครับโอเค น่าจะเพียงพอแล้วครับ2ถัง เดี๋ยวก็เอาน้ำล้างนะครับ น้ำล้างแล้วเดี๋ยวก็ค่อยให้น้องมาอยู่ โอเคไปต่อ อันนี้นะครับพอเราขนทรายลงมาที่กระบะเลี้ยงนะครับ เราก็ปล่อยน้ำนะครับ เพื่อที่จะเอาน้ำเนี่ยมาล้างทรายนะครับ แล้วเดี๋ยวเราถ่ายทิ้งหนึ่งรอบเลยน้ำนี้ ก่อนที่จะให้น้องมาอยู่นะครับ มีน้ำเค็มนะครับ เค็มมาก อันนี้เราแช่ถุงไว้ในบ่อเลี้ยงนะครับ ประมาณ 15 นาทีนะครับ ให้เขาปรับอุณหภูมินะครับ ก่อนปล่อยก็ เอาน้ำในบ่อเลี้ยงเข้าไปช่วยเขาหน่อยนะครับ ถุงละประมาณ300กว่าตัวนะครับ ดูครับ ตัวแค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวเราอนุบาลไป3 เดือนนะครับ อยู่ที่นี่3 เดือน ไซส์นี้คือไซส์โตเต็มวัยนะครับ อันนี้สามารถ ขยายพันธุ์ได้แล้วนะครับ แล้วก็เป็นไซส์ที่ควรรับประทานนะครับผม น้ำอะไร โอเคครับ วันนี้เราได้ลูกหอยมามากกว่า 3,000 ตัวนะครับ ใช้มาเกือบ 4,000 ตัว ก็เลย แบ่งไซส์ใหญ่ๆนะครับ เอามาปล่อยในที่อนุรักษ์นะครับ สองถุงนี้จะประมาณ น่าจะประมาณ 800-900 ตัวนะครับ แต่ละหนึ่งถุง ไปจุดนะครับถอยหน่อย นี่นะครับ ประมาณ900ตัวนะครับนี้ แล้วก็ที่เหลือนี้นะครับ ไป โอเคครับ สำหรับ EP นี้นะครับเราก็มาเตรียมบ่อนะครับธนาคารหอยหวานนะครับแล้วก็ปล่อยลูกหอยหวานนะครับแล้วก็นำหอยหวานบางส่วนนะครับมาปล่อยในพื้นที่อนุรักษ์นะครับของศาลเสด็จเตี่ยนะครับผม ก็ขอบคุณพี่น้องชาวประมงทุกคนนะครับที่ไม่เข้ามาจับสัตว์น้ำในบริเวณนี้นะครับผมขอบคุณมากๆนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันดูแลนะครับ ก็ สำหรับ EP นี้นะครับต้องขอลากันไปก่อนนะครับทุกคน Tiny Man and the Sea นะครับผม YouTube Channel แนว Eco YouTuber สาย green นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูคลิปมาจนถึงตรงนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับ Tiny Man and the Sea บ๊ายบาย